สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นเฉลยข้อสอบ A-level หนึ่ง นะครับ ปี หกเจ็ด เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่าข้อใดเป็นนิเสธของข้อความ ถ้านักเรียนทุกคนสอบผ่าน แล้วมีนักเรียนบางคนได้รับรางวัลนะครับ อันนี้เป็นข้อสอบข้อที่หนึ่งเลย ถามว่าข้อนี้เป็นเรื่องของอะไร น้องๆสังเกตง่ายๆเลยครับ มันมีคำว่านิเสธอยู่ แสดงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องตรรกศาสตร์แน่นอนครับ แสดงว่าโจทย์อยากรู้ว่านิเสธของข้อความเนี้ยมีค่าเท่ากับข้อไหนใช่ไหมครับ สิ่งแรกที่น้องจะต้องทำเลยคือ น้องจะต้องเปลี่ยนข้อความอยู่ในรูปของสัญลักษณ์ก่อนอ่ะเขาบอกว่าถ้านักเรียนทุกคนมีคำว่าทุกคนแสดงว่าเป็นตัวบ่งปริมาณ for all เนาะอ่ะก็เป็น for x นักเรียนทุกคนสอบผ่าน สมมุติให้สอบผ่านเป็น px ละกันเห็นไหมครับ มีคำว่าแล้วก็แสดงว่าเชื่อมด้วยเครื่องหมายแล้วนะครับ ถ้าแล้วมีนักเรียนบางคน บางคนก็เป็น for some x ถูกไหมครับ แล้วก็ให้ได้รับรางวัลเนี่ยเป็น qx ละกันครับ แสดงว่าโจทย์อ่ะเขาให้ข้อมูลมาเป็น all x ของ px แล้ว some x ของ qx ใช่ไหมครับ โจทย์อยากได้นิเสธ เราก็ใส่นิเสธเข้าไปเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูในกรอบสี่เหลี่ยมนะ พี่ทำเอาไว้ให้ปุ๊บ นี่เราก็ใส่นิเสธเข้าไปในข้อความนี้เลยครับ เพราะโจทย์อยากได้นิเสธเนาะ เวลาคุมต้องคุมนิเสธทั้งก้อนนะครับ พอเขาอยากได้นิเสธของข้อความนี้เลย อ่า เห็นไหมครับ เพราะนั้นเวลาเราทำเราก็เอานิเสธเนี่ยคูณกระจายเข้ามาในวงเล็บ แต่ว่าถ้าน้องสังเกตดีๆข้อนี้น้องจะเห็นว่าเครื่องหมายที่มันเชื่อมเนี่ยครับมันเป็นเครื่องหมายถ้าแล้ว ถ้าน้องจำเรื่องนิเสธของเครื่องหมายถ้าแล้วได้อะพี่ทวนมาให้ถ้าเรามีนิเสธของหน้าแล้วหลัง มันจะสมมูลกับหน้าและนิเสธหลังนั่นเอง เวลาน้องทำน้องก็มองตัวนี้เป็นก้อนหน้า แล้วก็มองตัวนี้เป็นก้อนอะไรครับ ก้อนหลังเห็นไหมมันจะมีหน้า แล้วก็มีอะไรครับ มีหลัง เพราะนั้นนิเสธของหน้าแล้วหลังก็จะได้มาเป็นหน้าก็คือตัวเดิมเลย แล้วก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายและ และนิเสธก้อนหลังนี่ชุบอ่าเห็นไหมครับ คราวนี้ไอ้ก้อนหลังของเรามันติดนิเสธอยู่ใช่ไหมครับ น้องก็กระจายนิเสธเข้ามาในไหนครับ ในวงเล็บเห็นไหมเพราะนั้นนิเสธของตัวบ่งปริมาณของ for some ก็จะกลายเป็นอะไรครับอ่ะตัวหน้าพี่รอไว้ก่อนเหมือนเดิมนี่ก็เป็นนิเสธของ for some ก็เป็น for all นิเสธของ qx ก็เป็นนิเสธ qx นั่นเองครับ นี่เห็นไหมพอน้องได้ออกมาเป็นแบบนี้ปุ๊บน้องก็ไปเปลี่ยนข้อความกลับเริ่มต้นนะฮะเราก็บอกว่าอ่ะไอ้ก้อนหน้าเนี่ยเหมือนเดิมเลยก็จะเป็นถ้านักเรียนทุกคนเห็นไหมครับทุกคนสอบผ่าน ทุกคนจุ๊บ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 ทุกคนสอบผ่าน ตัวนี้เครื่องหมาย